ยังไงคะยังไง
มีความสุขมีความสุขมีความสุขครับ ก็คุยกันเรื่อยๆ แล้วก็ plan อนาคตกันเรื่อยๆ เป็นชีวิตที่ผมว่ามันเรียบง่ายแล้วก็รู้สึกมั่นคงขึ้นไม่ต้องหวือหวา ไม่ต้องมีอะไรมากมาย แค่มีเราสองคนมันก็happy มากๆ แล้วก็อยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นได้ทุกอย่างสำหรับคิมเบอร์ลี่ครับ
เออไอ้จริง2 ปีที่ผ่านมาแบบมีคือแบบอะไรคู่ก็มีแบบ ง้องแง้งกันทะเลาะกันเรามีมาคู่เรา
ง้องแงงอ่ะมีแน่นอนมีแน่นอนเพราะว่าหนึ่งคือเราเจอกันค่อนข้างน้อยนะฮะเพราะว่าผมก็เนี่ยถ่ายอยู่ในกองถ่ายอะไรเงี้ย ก็มีกันบ้างเวลาไม่เข้าใจไม่มีเวลาให้แต่ก็พยายาม balance ทุกอย่างให้มันกลับมาเหมือนเดิมไม่ค่อยมีอะไรครับผมส่วนใหญ่จะคุยเรื่องอนาคตเรื่องตัวเล็กมากกว่า
อ่า
ส่วนใหญ่ก็ที่คุยกันทุกวันนี้คือแบบก็คนรอบข้างเหมือนกันแบบเวลาไปกองถ่ายไปเจอพี่ๆนักแสดงเขาก็จะถามว่ามี plan หรือยังอย่างเจอพี่ๆอย่างเจออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามว่ามี plan หรือยังอีกเร็วไหมบางคนก็บอกให้รีบมีบางคนก็บอกว่าเฮ้ย ใช้ชีวิตไปก่อนนะอะไรเงี้ยเราก็อยู่ตรงที่กำลังประมวลผลกันอยู่
อ่า อ่ะแล้วที่คุยเป็นยังไงบ้างเออ
ที่คุยเป็นยังไงจริงๆเราก็ยังน้องอ่ะเพิ่งถามเมื่อวานเลยแบบนั่งคุยกันสองคนว่าสรุปเราจะเอาตามที่หมอดูเขาดูไหม
ก็คือปีหน้า
<laughs> เราจะ fix ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือปีหน้าเราผมก็บอกว่ามันก็แล้วแต่นะสำหรับเราอ่ะ
อะไรอีกแล้วแต่อีกแล้ว
ผมก็คือนึกออกป่ะเราไม่ได้จะ fix หรือว่าเรามีก็ได้หรือไม่มีก็ได้เพราะว่าตอนนี้มันก็พร้อมทุกอย่างแล้วอ่ะแต่ว่าถ้าจะมีเราก็แค่ต้องปรับตารางเวลางานเราต้องปรับชีวิตนิดหน่อยปรับห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าสมมุติว่าจะมีจริงๆก็เตรียมตัวได้
แต่เขาบอกปีหน้าเฮงแล้วนะเธอ
เลย จริงเหรอปียังเป็นปีม้าอยู่ใช่ไหมถ้าเป็นปีหน้าแล้วใช่ใช่ปีม้าอยู่
แล้วพอบอก
จริงๆก็อยากมีครับเพราะว่าหนึ่งก็หลายเหตุผลก็บอกว่ากลัวกลัวกลัวจะเล่นกับลูกไม่ทัน กลัวเหนื่อยใช่ไหมฮะแต่ผมไม่กลัวผมว่าผมแข็งแรงมากเลย
เออ
อ่ะแล้วคิมอยากมีไหมคิม
เออ มีเขาก็อยากมีทุกวันนี้ก็แบบส่ง อยู่ผมอยู่ในกองน้องก็อยู่บ้านหรือว่าไปทำงานผมก็ส่ง reel ให้ดูแบบ เจอคลิปลูกสาวเจอคลิปลูกชายเล่นกับหมาเงี้ยโอ้โหใจละลาย
แต่ถ้าจะมีให้ทันปีหน้าต้องวันนี้แล้วนะคะ
เออ อืมอืม อ่าน่ะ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 ตามนั้นตาม
อันหน้าคืออะไรคะ
ตามนั้นมีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไร
มันต้องเริ่มแม้เร่งเครื่องแม้เพราะว่ามันด้วยความที่
เออ เราคุยกันแล้วว่ามันจะมีช่วงที่เราต้องลอง
ต้องลองก่อน
ต้องลองใช่ครับมีแล้วธรรมชาติใช่แต่มีเราก็มี
ธรรมชาติก่อน
plan สำรองไว้อยู่แล้ว
อ๋อมีช่วงแล้วมีช่วงแล้ว
จะมีไป check up ร่างกายอย่างเงี้ย
ใช่อะไรอย่างนั้นก็ใกล้ๆก็คงต้องทำอะไรอย่างเงี้ยครับ